ค่ะ ชื่ออัชรานิตยานนท์นะคะ ดูแลคุณแม่อายุ 78 ปีค่ะ ที่เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกนะคะ เริ่มจากตอนแรกค่ะ คุณแม่ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองมีอาการอะไร เนื่องจากว่ามีอยู่วันหนึ่งวันโกนนะคะ แม่เขาต้อง ทำพลูเพื่อถวายพระอย่างเงี้ยค่ะ หยิบด้ายที่อยู่บนเตียงที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยมันน่าจะมองเห็นเพราะว่าด้ายเป็นสีขาว แต่ว่าคุณแม่ก็หยิบ 3 ครั้งอะค่ะ ก็ไม่โดนสักทีจนพี่สาวอะค่ะ ต้องเอาจับใส่มือ แม้กระทั่งด้ายสีขาวแม่ก็มองไม่เห็นเหรอ แม่เขาบอกเนี่ยแม่มองไม่เห็นละ มันมืดๆ แล้วก็ได้ไปหาเภสัชแล้ว เภสัชก็บอกว่า ให้ยามาหยอด แล้วก็ให้ยามาทาน น่าจะไปหาหมอ แม่ก็บอกว่างั้นก็พาไปหน่อย คุณหมอเนี่ยก็บอกว่าคุณยายใช้ชีวิตอย่างเงี้ยได้ยังไง เนื่องจากว่ามันเป็นทั้งสองข้างเลย พยาบาลเนี่ยตอนที่ตรวจเนี่ย พยาบาลแบบตกใจว่า เลขตัวใหญ่ตัวเล็ก เลขแบบอะไรก็ตามเนี่ย ทำไมคุณยายไม่เห็นเลย มันไม่น่าจะเป็นไปได้ คุณหมอก็ตรวจบอกว่าเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกทั้งสองข้างเลย แต่ก่อนหน้าที่จะไปหาคุณหมอเนี่ยค่ะ เรารู้แล้วเนี่ย แล้วตัวเราเองเนี่ยก็ได้รู้จัก งานวิจัยตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไปเปิดโบรชัวร์ดู ปรากฏว่ามีตัวนี้เรื่องเกี่ยวกับจอประสาทตาเสื่อมเนี่ย วันรุ่งขึ้นก็เลยมาที่เอ็กซ์พนาดนะคะ ก็มาถามพอดีเจออาจารย์พิเชษฐ์ไปคุณแม่ทานวันที่ 6 เมษา ปีนี้นะคะ แล้วก็ วันที่ 8อะค่ะ ต้องไปฉีดยา ก็ไปฉีด ก็เป็นสองข้าง ก็ข้างละเข็มนะคะ เสร็จแล้วพอกลับมาบ้าน โทรจากกรุงเทพค่ะ กลับไปถามแม่ก็บอกก็ไม่เห็นมันมีอะไรดีขึ้นเลยเนาะ มันก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดี เราก็บอกไม่เป็นไรใจเย็นๆ จนวันที่ 10อะค่ะ พอดีมันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เราก็กลับบ้านไป แล้วก็ แม่เห็นหน้าแม่ก็บอกว่าเนี่ยไปฉีดมันแล้วก็อย่างนั้นอะก็ยังมืดๆอยู่ก็ยังไม่เห็นอยู่ดี ก็บอกไม่เป็นไรต้องใช้เวลานิดนึง แต่จะสิ้นเทศกาลสงกรานต์ก็คือวันที่ 16 ซึ่งจะต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพแล้วค่ะ ก็ทำกับข้าวกันอยู่ แม่ก็เดินมาจับไหล่ ว่า หนูเนี่ยแม่มองเห็นหน้าแล้วนะ ก็จริงเหรอ บอกจริงแบบเห็นหน้าลูกแม่แล้วนะ ก็รู้สึกแบบตื้นตัน ก็บอกแม่ว่างั้นก็เราก็น่าจะมาถูกทางละ เดือนที่ 4 ที่ไป คุณหมอก็แจ้งว่าคุณยาย ตอนนี้ อาการดีแล้วนะ เพราะว่า เลือดไม่ออก อีกข้างนึงเนี่ย ไม่มีเลือดละ แต่อีกข้างนึงมีเลือดอยู่นิดหน่อย จนตอนนี้คุณหมอก็นัดห่างเป็นเดือนครึ่งแล้วค่ะ เป็นเดือนครึ่ง คุณแม่ก็รู้สึกว่าแฮปปี้ใช้ชีวิตได้แบบดีขึ้นนะคะ มองเห็นชัดขึ้นค่ะ ที่บ้านนะคะมียุง เราก็บอกว่าแม่ถูกยุงกัดแล้วบอกไม่ใช่นะ แม่เห็นว่ายุงมันบินอยู่ในบ้าน แล้วแม่ก็ถือไอ้ไม้ที่ ตียุงอะค่ะ ตีลงเพี้ย โอเค เห็นจริง แล้วก็จากนั้นอีกสักเดือนครึ่งอะค่ะ ประมาณเดือนครึ่ง ทานข้าวกันอยู่ค่ะ แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยก็จะมีขนมหวานวางอยู่ ก็ทานไปแม่ก็แบบ เอ๊ะ ทำไมมดมันเดินมาจากตรงไหน บอกเอาทำไมอะ มดกัดแม่เหรอ บอกไม่ใช่ ไม่ได้กัดเนี่ยมาดูสิ มันเดินเป็นแถวเลย ก็ไปดูก็มันก็เดินเป็นแถวจริงๆค่ะ เดินไปที่ขนมค่ะ ก็อ๋อ แสดงว่าแม่เห็นแล้วจริงๆเนี่ยค่ะ แล้วก็มีล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ ก็ต้องไปไหว้เจ้า ทีนี้บ้านจากศาลเจ้าเนี่ยห่างกันประมาณสัก1 กิโลค่ะ แม่เขาก็สามารถขี่ซาเล้งอะค่ะ ที่แบบมีติดเครื่องมอเตอร์ไซค์ด้วยอะค่ะ ก็ขี่พาพ่อไปด้วย ก็กลับมาบ้านเราแบบพอดีเราไปอีกที่หนึ่งมาพอเห็นก็เฮ้ยแม่ไปไหนมาบอกเนี่ย ไปศาลเจ้าตรงนี้มา ขี่ได้ด้วยเหรอได้ เอ้าแล้วแม่มองเห็นเหรอ ก็ถ้าไม่เห็นแล้วฉันจะขี่ได้ไหมล่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์เหมือนกันนะคะ